แปลงค่ะทำเป็นช่องลับด้านหลังเบาะนั่งนะคะที่บรรจุช่วงท้ายกระโปรงเตรียมที่จะขับข้ามพรมแดนอยู่แล้วไปยังประเทศเพื่อนบ้านค่ะจับกุม
ก็คือทุกคนต้องวาดโครงแบบนี้ก่อนนะ แป๊บนึง นี่โครงแบบนี้ ไม่ต้องใส่ใจโครงนะ
แล้วต้องหนีไม่รอดนะคะโดยตำรวจโทสำราญวงมา
แล้วหลังจากนั้นก็มากดเพิ่ม layer ตรงบวกนะ
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลแถลงการจับกุมนายอัจฉริยะบุญเลิศวารีค่ะ
แล้วก็กดเข้ามาใน layer
แล้วก็นายณัฐวุฒิ ปิ่นเกตพร้อมกับของกลางไอซ์น้ำหนัก 300 กิโลกรัมที่บรรจุอยู่ในถุงชาสีเขียวมียาบ้า 196,000 เม็ดอาวุธปืนแล้วก็เครื่องกระสุนจำนวนหนึ่ง
2 แล้วก็วาด ได้เลยนะ สมมติว่าวาดรูป
รถยนต์4คันรถจักรยานยนต์2 คันโทรศัพท์มือถือแล้วก็สมุดบัญชีธนาคารอีก2เล่ม
ตัวละครแล้วกันนะ นี่
หลังจากที่ไปจับกุมตัวได้ที่บ้านพักย่านพัฒนาการก่อนหน้านี้ตำรวจนครบาลเขาได้รับการประสานข้อมูลจากชุดปฏิบัติการด้านยาเสพติดกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค
พอเริ่มส่วนตัวเสร็จแล้วใช่ไหม
8 ค่ะว่าจะมีกลุ่มเครือข่ายยาเสพติดที่เคลื่อนไหวอยู่ในพื้นที่ตำรวจภูธรภาค
ก็ แป๊บหนึ่ง
8 เคลื่อนย้ายยาเสพติดจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้ามาพักในพื้นที่กรุงเทพก่อนที่จะขนย้ายไปส่งในพื้นที่ภาคใต้
นี่ ก็กดมาตรง 2 ตรงนี้
มีช่องทางอยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้าน
กดมา layer แรก
โดยตำรวจกองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษหรือตำรวจ
กดรูปตารางตรงแรก มันจะเป็นการลบเส้น
191 ที่ได้สอบสวนหาข่าวจนทราบว่ากลุ่มบุคคลต้องสงสัยดังกล่าวอาศัยอยู่ที่บ้านพักหลังย่านพัฒนาการ
โอเค แล้วหลังจากนั้นทุกคนก็วาดให้สมบูรณ์เลยนะ
การเข้าสังเกตการก่อนเข้าตรวจค้นนะคะ
นี่
ในบ้านเนี่ยพบยาบ้าจำนวน 196,000 เม็ดซุกซ่อนอยู่ในกระเป๋าเดินทาง ส่วนไอซ์ซุกซ่อนอยู่ในรถยนต์ไอซ์ทั้งหมดถูกอำพรางใส่ถุงชาสีเขียวจำนวน 100 ถุง
ถ้าเลยก็ ใช้ยางลบๆนะ
น้ำหนักรวมประมาณ 100 กิโลกรัมในบ้านยังพบอาวุธปืนของกลางต่างๆอีกด้วยนะคะ
ไม่ต้อง ทำอะไร ให้ยุ่งยากมาก
จากการสอบสวนค่ะผู้ต้องหารับว่าก่อนหน้านี้ได้นำไอซ์จำนวน 200 กิโลกรัมที่ซุกซ่อนในรถยนต์
แต่เราจะลงสีตัวก่อนนะ
2 คัน นำไปแอบไว้ในซอยรามคำแหงค่ะเจ้าหน้าที่จึงขยายผลไปตรวจสอบ แล้วก็พบรถยนต์พร้อมของกลางดังกล่าวโดยไอซ์
นี่
200 กิโลกรัมค่ะซุกซ่อนอยู่ในช่องลับที่มีการดัดแปลงตัวรถเป็นพิเศษอยู่ด้านหลังเบาะที่เชื่อมไปยังช่วงท้ายกระโปรงส่วนยาเสพติดผู้ต้องหายอมรับนะคะว่ารับยาเสพติดทั้งหมดมาจากจังหวัดหนองคายเตรียมส่งไปยังภาคใต้ก่อนที่จะรอจังหวะขนออกไปยังประเทศเพื่อนบ้านค่ะ
มากันเลย นี่
เบื้องต้นคุณผู้ชมคะเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตรวจสอบทะเบียนรถทั้งหมดนะคะก็พบว่าเป็นรถที่ถูกต้องตามกฎหมายมีทะเบียนและมีผู้ครอบครองไม่ใช่รถที่ถูกโจรกรรมมาและไม่ได้มีการแจ้งหายด้วยซึ่งเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยจะต้องเรียกผู้ครอบครองรถมาสอบสวนกันก่อนว่าเกี่ยวข้องกับเครือข่ายนี้ด้วยหรือไม่อย่างไรนะคะเจ้าหน้าที่ยังบอกอีกด้วยนะว่าเครือข่ายนี้เนี่ยเขาจะใช้วิธีการเลือกรถยนต์ที่มีราคามือสองที่ไม่สูงนักแต่ว่าเป็นรถยนต์ขนาดใหญ่แล้วก็มีช่วงท้ายที่ใหญ่ที่เขาจะต้องนำไปดัดตรงดัดแปลงอีกนะคะเพื่อให้ง่ายต่อการซุกซ่อนยาเสพติดรวมถึงง่ายต่อการจัดส่งด้วยเพราะใช้วิธีการขับข้ามประเทศและเดินทางไกลต่างๆค่ะ
แบบนี้ นี่ แบบนี้
ส่วนช่วงนี้ค่ะเราพักกันก่อนสักครู่เดียวค่ะช่วงหน้ากลับมาเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปที่จีนกันหน่อยพาไปดูความน่ารักของเพื่อนเจ้าบ่าวค่ะทุ่มเทขนาดไหนรักกันขนาดไหนล่ะมอบเหรียญ1หยวนน่ะจำนวน 9,999 เหรียญให้เป็นของขวัญในวันแต่งงานเดี๋ยวพักอีกสักครู่กลับมาชมความน่ารักนี้กันค่ะช่วยกันแบกเลยนะเนี่ยใช่
แบบนี้
นะ
ถ้าได้ยินเสียงพัดลมขออภัยด้วยนะคะ
พบกับสปอร์ตแฟนออนไลน์ผ่านทางแฟนเพจ TNN HD Sport และ YouTube Live TNN HD อัปเดตข่าวสารร่วมเมาส์วงการกีฬาแบบเข้าถึงง่ายใกล้ชิดกับพิธีกรอย่างเป็นกันเอง สนุกทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไป แล้วเจอกัน
โอเค แล้วหลังจากนั้นก็ออกมาที่ตานะ แล้วก็ใส่สีตาลงไป จะใส่ไป2สี นี่แบบนี้ แล้วทุกคนก็เลื่อนมาตรงไหนก็ได้นะ แบบนี้ แต่อย่าลืมนะต้องมีแปรงนี้ด้วย จะได้เกลี่ยเงาแบบนี้ แล้วก็อย่าลืมแบบนี้ด้วย แล้วพอมาถึงสีเข้มสุดนะ ก็ให้เลือกสีดำมาเลย เกลี่ยแบบ ให้เข้มที่สุดนะ แบบนี้ก็จะได้ดวงตาประมาณนี้มา ถ้าคิดว่ายังไม่สวยก็เกลี่ยอีกนะแบบนี้ พอคิดว่าสวยแล้วก็มาอีกตาหนึ่ง แบบนี้ แล้วถ้า
ข่าวเล่าเรื่องวันนี้ค่ะคุณผู้ชมวันนี้เนี่ยเป็นวันแห่งความหวัง
สิ่งที่เกลี่ยมันเลยก็แบบนี้นะ ตัดเส้น
หลายคนก็ผิดหวัง
ตรงทำไงดี
แล้วก็ไปกู้เงินกันบางทีเนี่ยไปเจอแอป
เก็บแบบนี้เลยละกัน
ต่างๆออกมานะคะ ผู้เสียหายที่เขารวมตัวกันเนี่ยก็รวมตัวกันได้เป็นจำนวนมากเลยคุณผู้ชมคะตกเป็นเหยื่อการหลอกปล่อยกู้ยืมเงินผ่านทางแอปพลิเคชันออนไลน์เขารวมตัวกันขอกระทรวงยุติธรรมเนี่ยช่วยปราบปรามนะตอนนี้
ขอตัดตรงที่มันเป็น ตรงเนี้ย สีขาวตรงนี้ไป
เยอะจริงๆนะคะ
ตัดเลยนะ จะได้ไม่ยาว เรียบร้อย ฉาก background ก็
มีการกู้ยืมเงินเช่นประเด็นแรกคือ
แยก layer ก่อน แบบนี้
แจ้งว่า
จะทำเป็น
นะครับเอา
แบบ ก้อนเมฆ
จะกู้เงินสมมตินะครับกู้เงิน10,000 บาท
แบบนี้
แต่จะกู้10,000 บาทได้ต้องโอนเงินไปให้ก่อน
หลังจากนั้นเอาสีขาวมา
2,000
วาดก้อนเมฆออก
ใช้ในการ
มัน ไม่ได้
ทำธุรกรรมในการเปิดบัญชี
แบบนี้ อย่างนี้เนี่ย
และเขาถึงจะโอนเงิน10,000 บาทมาให้ แต่ปรากฏว่าประเด็นนี้ มีผู้เสียหายถูกหลอก
แบบนี้
โอนเงินไปให้แล้วนะครับ ก็ไม่สามารถ ได้รับเงินตามที่ตกลงหรือพูดคุยกัน นั่นก็คือสูญเสียเงินที่พยายามจะหามาอีก
แล้วหลังจากนั้นก็เทสีได้เลย
เปรียบเสมือนที่เหมือนรีดเลือดจากงู แล้วก็โกงเงินดังกล่าวไปแล้วก็ไม่ได้ผิดกฎหมายไม่ได้การฉ้อโกงทั้งสิ้น
วาดเอาไว้ตรงนี้ตรงนึงถึงแม้จะมองไม่เห็น แล้วก็เอาขึ้นมา
ประเด็นที่สองนะครับ
นี่
กู้เงินมาประมาณ
ได้แล้ว
4,000 บาท แต่ถูกหักออกไป
โอเค
1,200 บาทใช่ไหมครับ 1,200 บาท ได้รับเงินจริงเพียงแค่
ก็ได้มาแล้ว
1,800 บาทเท่านั้นเอง นะครับ อันนี้ก็เห็นได้ชัดอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการ
วิธีนี้ก็จะคล้ายๆกับอันนี้นะ
เรียกดอกเบี้ยเงินกู้เกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
อันนี้ ได้ใช้เปล่า
เดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องของข้อกฎหมายฟังด้วยว่ามีอะไรบ้าง อีกประเด็นที่ 3กู้ไปแล้วในลักษณะเดียวกันกับประเด็นที่2ก็คือ
ใช้นะแป๊บนึง
พอไม่ชำระเงิน
จบรูปไหนดี
ก็มีการโทรศัพท์ข่มขู่ด่าตำหนิต่อว่า
จบรูปนี้แล้วกัน จ บ